ข้าวผัดนะคะ
เอ็มไทย
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ Annapolis ค่ะ
ที่ไหนจ๊ะ
Maryland ค่ะ
Maryland
แมวมิแลนด์
ไม่ได้แล้ววันเนี้ย
แมว
Maryland
แมนี่แลนด์
สวัสดีค่ะ วันนี้แยมกับแม่และน้องฟ้าจะพามาเที่ยวเมือง Annapolis นะคะ ซึ่งขับรถจากรัฐวอชิงตันดีซีแค่ 45 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเมือง Annapolis เนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงของรัฐ Maryland ด้วยค่ะ ภายในเมืองนะคะก็จะมีร้านอาหารน่าทานมากเลยค่ะ จะมีร้านอาหารริมแม่น้ำนะคะ ที่นั่งชิลๆให้เล่นกับน้องเป็ดน่ารักน่ารัก แล้วก็จะมีหนุ่มสาวนะคะ เดินเล่นชมเรือชมวิวกันนะคะ หน้าร้อนก็จะค่อนข้างคึกคักนะคะ ทุกๆเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทัวร์เมืองนะคะ หรือว่าทัวร์บนเรือ แล้วก็มีแท็กซี่บนเรือด้วยนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ริมแม่น้ำนะคะ ก็จะติดกับโรงเรียนทหารเรือของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
อันนี้เดินกับฟ้านะคะ อันนี้มะยม เดินกัน
มันหวานไหม
หวานสิคะไอติม
ไม่หวาน
ไม่มี
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวฟัน
มาถึงแล้วค่ะ
ที่ไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
โรงเรียนนายทหารเรือ
อ๋อโรงเรียนนายทหารค่ะ มาเที่ยวช้อปปิ้งค่ะ
ค่ะผู้ชายแซ่บมาก หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม
เดินเหนื่อยแล้วเราก็ต้องแวะรับประทานอาหารที่ร้าน M Thai Kitchen นะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านของพี่มดค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่พี่มดนะคะ
อันนี้ทอดผัดนะลูก
เอาสั่งเลยสั่งเลยวันนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เบิ้ลกันได้
สั่งเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลย
วันนี้นะคะยำก็หอบขนมถังแตกมาทำสดๆให้ทานที่ร้านกันเลยทีเดียวนะคะ มีไส้ฝอยทองสีเขียวแล้วก็ฝอยทองสีเหลืองโรยงาและน้ำตาลนะคะ กรอบอร่อยมากเลยค่ะ
ไหนพี่มดลองเปิดดูสิคะ
เลยขอบใจน้องแยมมากเล
พี่มดลองเปิดสิคะ
ย
เปิดข้างในมีอะไร
ว้าวเต็มเต็มไส้เต็มเต็ม
โอ้โหหนักมาก เส้นนะคะ
มีสองห้องนอน ว่างอยู่ห้องหนึ่ง
ว่างห้องหนึ่งแล้วพอดีเลยนะ
ใช่
เส้นนะคะ ข้าวผัดนะคะ คิวของเยี่ยมนะคะ
อร่อย
ตีนไก่
โอ้กินอีกเนาะ
ป่าตีนไก่ สองสาม
เอ็มไทยคิเช่น
อาหารอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่มดก็จะพาทัวร์บ้านหลังที่ 2 ของพี่มดกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ใกล้ร้านพี่มดแค่ 3 นาทีเองค่ะ
ไปดูบ้านพี่มดนะคะ
ค่ะ
เอาต้นไม้ออกไปเนี่ยหมดไปมือ
นะเพิ่งเอาต้นไม้ออก10,000 เหรียญ
นี่หน้าบ้านเห็นหมดเนี่ย
นั่นไอ้ตรงที่เนินๆอย่างเงี้ยก็เป็นตอต้นไม้ไงที่เขาก็ต้องปั่นตอปั่นรากมันหมดเลยนะ
อ๋อ พี่มดออกไปกี่ต้นนะคะ
ทั้งหมด7ต้น
โอ้โห
ต้นเล็กต้นใหญ่
มันอยู่ตรงไหนเจ๊ต้น
เอาแยม
อย่างนี้เหรอ
โอ้โห ใหญ่มาก
อ๋อ
อย่างนี้เลยนะคะ มาชมบ้านพี่มดนะคะ
ค่ะ
น้อยบ้านน้อย
บ้านน้อยสวยงาม
บ้านน้อย
เชิญค่ะ
อันนี้ทำเองต่อเติมขึ้นมา
โอ้โหน่ารักน่ารัก
โอ้โห ต่อเติมขึ้นมา
เพราะว่าเผื่อว่าใครจะอะไรทำไม มันเพราะว่าตอนซื้อมามันมีห้องน้ำห้องเดียวนี่ที่นอนพี่มดอยู่นี่ตรงกลางอันนี้ห้องลุง ห้องลุง
ห้องลงนะคะ
อันนี้ก็คือห้องว่าง
ห้องว่างห้อง
มีที วี
หนูจะมาใช่ไหม
มีตู้เสื้อผ้า เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งเขาจะมาทำไอ้ห้องน้ำด้วย
น้ำได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ได้
ผู้ต่อเติมทุกอย่าง
ใช่
โอ้นี่ไงที่เปิดอ่ะนี่ไงที่
อันนี้ต้นมะกรูดนะคะ
ฮะ น่ารักไหมบ้าน
น่ารักมาก
ไหนบอกลุงอยู่บ้าน
ปิกนิกน่ารัก
ลุงอยู่บ้านโน แล้ว
ดินได้เยอะเลยเนาะ
น่ะลุงจะเอารถมาจอดที่นี่
ใบมะกรูดหอมมากค่ะ
แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะซื้อศาลามาใส่
โอ้
ไว้นั่งกินอะไรกัน
นานยังคะพี่มดบ้านหลังนี้ซื้อนานยัง
ซื้อเมื่อ September จ้ะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่เอง นี่ห้องเก็บของเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โห
จริงๆก็ซื้อไว้บ้านลุงอันนึง
อันนี้เขามีให้เราอย่างนี้ใช่ไหม
หลังเนี้ยใช่
โอ้ใหญ่เลย
ที่บ้านลุงพี่มดก็ซื้อไว้อันนึงจ้า
อ๋อนี่ห้องเก็บของสำหรับร้านอาหาร โอ้โห
โอ้โห อันนี้ด้วย
ตู้แช่
กล่องอะไรไม่หมด
ถูกใจ
มีตู้แช่ด้วยนะคะ
กินเป็นปีเป็นเดือนนะเนี่ย
ใช่ของที่ร้านแหละสปริงลงสปริงลงนี่สเต๊ะ
โอ้ ดีดีเนาะดีมากมากเลย
ของหมดก็วิ่งมาเอา2-3 นาที
เออ เยอะ ของผมก็มาเอาที่
ปุ๊บ สปริงโรลเต็มเลยค่ะ
ดีมากเลย
ย้ายมาจากบ้านนะ
โอ้ดอกไม้สวยนี่ถ้าออกดอกหมดนี่จะสวยใหญ่เลยเนาะ
ดูเด็ก ดอกสวัสดีวันจันทร์ไง
<laughs>
ดอก Happy Monday ไง
Happy Monday
สวยมาก
สวยมากค่ะ
แล้วก็ อะไรอ่ะแล้วทีนี้ก็ลงโซลาร์เซลล์หลังคาได้ เซ็นสัญญาไปแล้วเดี๋ยวเขามาลงให้แล้วก็เลยให้พี่สมมาแก้เรื่อง ต้องเอาอันนั้นหลบก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มานะค
เอาก่อนสิ
อ่ะก็
ะมานะคะ
มาค่ะมาค่ะ
ผู้ส่งตั๋วเครื่องบินให้แล้ว support ทุกอย่างเลย